สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็มีของสวยๆงามๆมาฝากกันแหมแล้วเจ้า ตี้หันเป็นดอกสีม่วงเล็กๆสวยๆนี่ก็คือ ดอกหลิวไต้หวันเจ้า ฮู้ก่อว่าชำแค่9วันเท่านั้นก็ติดรากแล้ว และตี้สำคัญปลูกปุ๊บติดดอกปั๊บ ซึ่งปุ้ยมีวิธีการแบบไหนไปดูกันเลยเจ้า ต้นดอกหลิวไต้หวันเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก กำว่าหลิวในภาษาจีนแปลว่าเทพธิดาหรือว่านางฟ้า จัดเป็นไม้ประดับเสริมสิริมงคล นิยมปลูกประดับตกแต่งบ้านและสวน และตี้สำคัญเขามีดอกเล็กๆที่ปลายกิ่ง ออกดอกตลอดทั้งปีเลยเจ้า ที่ปุ้ยเคยหันก็จะมีอยู่2สีก็คือสีม่วงกับสีขาว ต้นหลิวเป็นไม้ทนแดด ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย และขยายพันธุ์ง่ายมากๆแหมตัวเจ้า ซึ่งเราก็สามารถที่จะตัดกิ่งแบบไหนก็ได้ไปชำได้เลยเจ้า นี่ วิธีการปักชำแบบที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการชำในน้ำสะอาดธรรมดาธรรมดาเลยเจ้า แต่ก่อนที่เราจะนำไปชำ เราก็ต้องมาเตรียมกิ่งชำกันก่อน โดยการรูดใบที่ติดกับโคนกิ่งออก เฉพาะส่วนที่แช่ในน้ำเท่านั้นเจ้า เพราะถ้าเราบ่เอาออกใบที่แช่น้ำนั่นก็มีโอกาสเน่าเสียสูง ซึ่งจะปาให้น้ำเน่าเสียไปตัวเจ้า จะสังเกตหันว่าต้นหลิวมีกิ่งก้านสาขาแผ่กว้าง เราสามารถที่จะชำทั้งกิ่งใหญ่ๆแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะตัดแยกออกเป็นกิ่งเล็กๆมาชำก็ได้เจ้า อัตราการติดรากจะแตกต่างกันเล็กน้อย กิ่งแก่ที่เป็นสีน้ำตาลจะติดรากเร็วกว่ากิ่งที่อ่อนเป็นสีเขียวเจ้า แต่ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ากิ่งอ่อนจะใช้เวลาชำเมินกว่ากิ่งแก่ก็เท่านั้นเองเจ้า เมื่อเตรียมกิ่งชำเสร็จแล้วก็หาภาชนะใส่น้ำเปล่าที่สะอาดมาแบบนี้เจ้า หลังจากนั้นก็นำกิ่งหลิวนี่แจ้ลงไปได้เลย แล้วก็วางเอาไว้ในตีร่มรอจนเขามีรากขาวๆแตกออกมา เมื่อมีมากพอที่จะเลี้ยงต้นได้แล้วก็นำไปปลูกลงดินได้ตามปกติเลยเจ้า และนี่ก็คือต้นหลิวไต้หวันที่ปุ้ยชำน้ำเอาไว้แล้ว ได้แค่9วันเท่านั้นเองเจ้ามาดูกันเลย นี่เจ้า รากฝอยขาวๆแตกออกมาจากกิ่งตี้แจ้อยู่ในน้ำนี่เยอะเลยเจ้านี่ โอ้ ลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะย้ายไปปลูกลงดินได้แล้วนะเจ้า ซึ่งเดี๋ยวปุ้ยก็จะมาปลูกให้ดูกัน และก็จะมาบอกเคล็ดลับตวยว่าปลูกเลี้ยงยังไงให้ออกดอกเยอะๆตลอดทั้งปีเลยเจ้า และปุ้ยก็จะปลูกกิ่งชำทั้งหมดนี่รวมกันในกระถางพลาสติกขนาด 6 นิ้วใบนี้เลยเจ้า วัสดุปลูกต้นหลิวไต้หวันสามารถใจ๊ดินปนทรายเล็กน้อยได้เลยเจ้า เน้นโปร่ง น้ำบ่ขังแฉะเป็นเวลาเมินๆ แต่ปุ้ยหาดินค่อนข้างลำบากก็จะใจ๊ดินปลูกที่ผสมเอาไว้ปลูกไม้ประดับเหมือนทุกครั้งแบบนี้เลยเจ้า ระหว่างที่ปลูกก็จะโรยสตาร์เกิลจีสารป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชลงไปตวยเล็กน้อย แล้วก็โรยปุ๋ยละลายจากออสโมโคสูตรเสมอแบบนี้ลงไปตวยแหมนิดหน่อยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็นำไปวางไว้ในตี้ร่มรำไรก่อนสักประมาณ 2-3 วัน เพื่อหื้อต้นของเขาได้ปรับสภาพฟื้นฟูตัวเอง แข็งแรงแหมสักน้อยก่อนเจ้า หลังจากนั้นก็นำไปวางไว้ในพื้นที่กลางแจ้งแดดเต็มวันได้เลยเจ้า เพราะว่าต้นหลิวไต้หวันเป็นไม้ทนแดด และถ้าหากต้นเขาได้รับแสงแดดตี้เพียงพอ ก็จะทำหื้อต้นหลิวออกดอกเยอะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลย แล้วสีของดอกก็เข้มสดสวยแหมตวยเจ้า สำหรับการฮดน้ำสามารถฮดน้ำหื้อชุ่มได้ทุกวันเลย หรือจะฮดสองเวลาเจ๊าเย็นก็ได้เจ้า และถ้าหากเฮาต้องการปลูกปุ๊บแล้วก็หื้อติดดอกปั๊บ นั่นก็บ่ยากเหมือนกันเจ้า ก่อนที่เฮาจะนำไปชำน้ำนั่น หื้อไปเลือกตัดกิ่งตี้มีดอกนักๆอยู่แล้วไปชำเจ้า เพราะเมื่อนำไปปลูก ดอกเหล่านั้นก็ยังจะคงสดสวยอยู่เสมอนั่นเองเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยตี้ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า
บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า